เมื่อยามแสงอุราส่องกระทบผืนน้ำทะเลอันเขียวใสดังมรกตภาพหมู่เกาะน้อยใหญ่ประติมากรรมรูปร่างแปลกตาที่ธรรมชาติรังสรรค์ผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนานจำนวนมากชวนให้ผู้คนต่างใช้จินตนาการตามแบบฉบับของตนเองอย่างไร้ขีดจำกัดเสียงคลื่นทะเลซัดเข้าชายฝั่งที่คอยปลอบประโลมสรรพสัตว์ให้มีพลังในการดำเนินชีวิตรวมทั้งความหลากหลายทางธรรมชาติทั้งหมดนี้คือมนต์เสน่ห์ที่ทำให้นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศนิยมแวะเวียนมาเยี่ยมชมและโอบกอดพักกายพักใจให้ได้รับพลังแห่งธรรมชาติอันบริสุทธิ์ที่หาไม่ได้จากที่อื่น สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกสีเขียวรายการที่จะพาทุกท่านไปสัมผัสบรรยากาศความมหัศจรรย์ของธรรมชาติและไปร่วมไขความลับของผืนป่าในอุทยานแห่งชาติของประเทศไทย ในวันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านเดินทางลงมาทางตอนใต้ของประเทศไทยค่ะเราจะมาท่องดินแดนทะเลอ่าวไทยกับอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองจังหวัดสุราษฎร์ธานีแน่นอนว่าเราจะไปร่วมสำรวจและสัมผัสความงดงามของทั้งผืนป่าอันเขียวขจีและผืนน้ำกันแบบจุใจ ทุกท่านจะได้พบกับภาพบรรยากาศของหมู่เกาะอ่างทองในมุมสูงที่สามารถมองเห็นเกาะต่างๆเรียงรายสวยงามอย่างน่าตื่นตาตื่นใจเราจะพาไปทำความรู้จักกับเกาะต่างๆทั้ง 42 เกาะของหมู่เกาะอ่างทองค่ะไปเรียนรู้ลักษณะเด่นต่างๆของเกาะณที่แห่งนี้นะคะล้วนแล้วแต่เป็นเขาหินปูนและมีหน้าผาสูงชันอีกด้วยไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างของเราในวันนี้นะคะก็คือทะเลในค่ะหนึ่งเดียวในอ่าวไทยที่ถือว่าเป็นความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่ซ่อนเอาไว้กลางโขดเขาเป็นดั่งทะเลสาบน้ำเค็มที่ห้อมล้อมไปด้วยพลังธรรมชาติอันบริสุทธิ์มีน้ำทะเลใสสีเขียวมรกตส่องประกายความงดงามอย่างไม่เสื่อมคลายที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวตลอดทั้งปีค่ะเรื่องราวและภาพอันงดงามทั้งหมดนี้นะคะเราได้คัดสรรมาเป็นอย่างดีให้คุณผู้ชมได้ไปสัมผัสกันแล้วค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะไปรับชมกันเลยกับรายการเปิดโลกสีเขียวตอนอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองค่ะ
บางช่วงเวลาในแต่ละปี ไฟที่โหมป่าอินโดนีเซียโดยเฉพาะบนเกาะสุมาตราทางใต้ของคาบสมุทรมาลายู ลอยเข้าคลุมเกาะสิงคโปร์ ข้ามน่านฟ้าไปมาเลเซีย และบางส่วนก็เข้ามาถึงประเทศไทย โดยเฉพาะจังหวัดชายแดนภาคใต้ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองจังหวัดสุราษฎร์ธานี อยู่ทางตอนกลางของภาคใต้ โอกาสที่จะได้รับผลกระทบจากหมอกควันจากประเทศเพื่อนบ้านมีน้อยมาก แต่บางปีก็อาจจะมีบ้าง ยังผลให้ฟ้าหลัวมัวทะมึนเหนือพื้นที่ 63,000 กว่าไร่ ของหมู่เกาะอ่างทอง เหมือนเป็นม่านบางพรางความงดงามของหมู่เกาะ อันสงบแห่งสุราษฎร์ธานีไปชั่วระยะหนึ่ง เมื่อแสงสลัวฟ้ามัวผ่านพ้นไป ความสดใสเขียวมรกตของทะเล และทั้ง 42 เกาะ ในหมู่เกาะอ่างทองก็ปรากฏสว่างใสตระการตา งามเช่นนี้มานานแสนนาน อ่างทองเป็นชื่อตำบลหนึ่งใน7ตำบลของอำเภอเกาะสมุย ซึ่งก็เป็นหนึ่งใน19อำเภอของจังหวัดสุราษฎร์ธานี เกาะสมุย สถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดของสุราษฎร์ธานี โด่งดังที่สุดในบรรดาเกาะแก่งทั้งหลายในประเทศไทย และเป็นที่รู้จักดีทั่วโลกนั้น ตั้งอยู่ในอ่าวไทยห่างออกไป 84 กิโลเมตร นอกชายฝั่งตะวันออกของแผ่นดินใหญ่สุราษฎร์ธานี 35 กิโลเมตรไปทางทิศตะวันตกของเกาะสมุย และห่างจากชายฝั่งอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี 80 กิโลเมตร ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ คือหมู่เกาะ 42 เกาะ ที่เรียกรวมกันว่าหมู่เกาะอ่างทองตามชื่อตำบลอ่างทอง อยู่ระหว่างเส้นรุ้งที่ 9 องศา 31 ลิบดา ถึง 9 องศา 43 ลิบดาเหนือ และเส้นแวงที่ 99 องศา 39 ลิบดา ถึง 99 องศา 44 ลิบดาตะวันออก บริเวณหมู่เกาะอ่างทองแต่เดิม เป็นพื้นที่หวงห้ามในความดูแลของกองทัพเรือ และเพื่อการดูแลความมั่นคงปลอดภัยทางทะเลอ่าวไทย กองทัพเรือมีแผนจะสร้างฐานทัพเรือที่นี่ นอกเหนือจากฐานทัพเรือที่สัตหีบจังหวัดชลบุรี ในวันฟ้าสว่างสดใส มองเห็นทะเลไกลสุดสายตา ผ่านความตระการตาของเกาะน้อยใหญ่เรียงรายกระจายทั่วผืนสมุทร กองทัพเรือจึงไม่พ้นมนต์สะกดแห่งพลังธรรมชาติของหมู่เกาะอ่างทอง แล้วกรมป่าไม้ก็ติดต่อประสานงานกับกองทัพเรือ แจ้งผลการสำรวจทางธรรมชาติวิทยา นิเวศวิทยาและธรณีวิทยา ว่าหมู่เกาะอ่างทองคือสวรรค์แห่งความหลากหลายทางชีวภาพแห่งสำคัญแห่งหนึ่งของทะเลไทย อาณาบริเวณทั้งหมด 102 ตารางกิโลเมตร หรือ 63,750 ไร่นั้น 84 ตารางกิโลเมตร หรือ 82% เป็นผืนน้ำ ที่เหลือเป็นผืนดินเกาะต่างๆ 42 เกาะ รวม 18 ตารางกิโลเมตร ทอดตัวเรียงเป็นแนวเหนือใต้ แบ่งเป็น2หมู่เกาะ โดยรวมถือเป็นเกาะขนาดเล็ก เพราะ 42 เกาะรวมกัน มีพื้นที่เพียง 18 ตารางกิโลเมตร เทียบกับเกาะสมุย ซึ่งเป็นเกาะใหญ่อันดับที่ 3 ของประเทศไทย มีพื้นที่ถึง 228 ตารางกิโลเมตร พื้นที่รวมของทั้งหมดทุกเกาะในหมู่เกาะอ่างทอง รวมกันเท่ากับเกือบ 8% ของพื้นที่เกาะสมุยเท่านั้น เกาะที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาเกาะเล็กด้วยกันในหมู่เกาะอ่างทองคือเกาะพะลวย อยู่ในกลุ่มเกาะทางใต้ ห้อมล้อมด้วยเกาะข้างทัก เกาะเตาปูน เกาะกงแพ เกาะมดแดง เกาะหินหลัก เกาะหินตั้ง เกาะตู เกาะกล้วย กลุ่มเกาะทางเหนือมีเกาะขนาดกลางและขนาดเล็กจำนวนมาก เกาะที่ใหญ่ที่สุดคือเกาะวัวตาหลับ วางตัวในแนวเหนือขึ้นไปมีเกาะผี เกาะแม่เกาะ เกาะประหยัด เกาะว่าใหญ่ เกาะรอก เกาะง่าม อ้อมโค้งไปทางตะวันออกแล้ววกกลับลงมาทางใต้ มีเกาะท้ายเพลา เกาะคา เกาะนายพุทธ เกาะหินดับ เกาะวัวกันตัง เกาะสามเส้า เกาะไผ่ลวก และเกาะวัวเตะ อยู่ทางตะวันออกเฉียงลงใต้จากเกาะวัวตาหลับ เกาะวัวตาหลับซึ่งเป็นที่ตั้งของที่ทำการอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง เป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่อันดับที่2รองลงมาจากเกาะพะลวย น้ำทะเลเขียวสดดุจมรกตในช่วงปลอดคลื่นลมฝนในฤดูมรสุม ลักษณะทางธรณีวิทยาของหมู่เกาะอ่างทอง ประกอบด้วยหินปูนและหินทรายเป็นสำคัญ สภาพหินปูนที่ถูกกัดกร่อน กัดเซาะ โดนน้ำและลมเป็นเวลายาวนาน สร้างประติมากรรมธรรมชาติที่แปลกตา สร้างจินตนาการไร้ขีดจำกัด ว่าจะเห็นเป็นรูปอะไร ความสงบงดงามของหมู่เกาะอ่างทอง เป็นมนต์สะกดให้กองทัพเรือและกรมป่าไม้และรัฐบาลไทยสมัยนั้น เห็นพ้องต้องกันว่าจะต้องอนุรักษ์หมู่เกาะอ่างทองไว้ให้เป็นมรดกทางธรรมชาติแห่งอ่าวไทย ให้ชาวไทยและชาวโลกได้ชื่นชมไปยาวนานทั้งในปัจจุบันและอนาคตอันยาวไกล ใครที่มาสุราษฎร์ธานีเพราะชื่อเสียงของเกาะสมุยก็ล้วนแล้วแต่จะต้องต่อไปชมหมู่เกาะอ่างทองกันอย่างไม่ยอมพลาด ในที่สุดกองทัพเรือก็ยกเลิกความคิดที่จะตั้งฐานทัพเรือที่นี่ แล้วสนับสนุนแผนงานของกรมป่าไม้ ที่จะตั้งพื้นที่นี้เป็นอุทยานแห่งชาติ แล้วรัฐบาลก็จึงได้ประกาศจัดตั้งอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง ขึ้นเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ 21 ของไทย เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2523 หมู่เกาะอ่างทองจึงได้เป็นสถานที่พักผ่อนท่องเที่ยวของประชาชนได้มาหาความสงบงดงามจากธรรมชาติในทะเลอ่าวไทย อ่าวไทยใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Gulf of Siam หรืออ่าวแห่งสยาม สยามประเทศหรือประเทศไทยในชื่อปัจจุบัน มีชายฝั่งทะเลรวมทั้งสิ้น 3,148.23 กิโลเมตร ใน 23 จังหวัด ทั้งฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ชายฝั่งทะเลอันดามัน ยาว 1,093.05 กิโลเมตร และชายฝั่งทะเลรอบอ่าวไทย ส่วนที่เป็นดินแดนของไทย ยาว 2,055.18 กิโลเมตร พื้นที่ของอ่าวไทยวัดโดยรอบส่วนใหญ่ที่เป็นแนวชายฝั่งของไทย ไปชายฝั่งกัมพูชา ถึงแหลมยวนทางตอนใต้ของเวียดนาม ลากเส้นตรงมายาว 318 กิโลเมตร มาบรรจบที่เมืองโกตาบารูเหนือสุดของมาเลเซีย ติดเขตจังหวัดนราธิวาส ถือเป็นเส้นแบ่งตำแหน่งอ่าวไทยส่วนล่าง แบ่งออกจากทะเลจีนใต้ เหนือสุดของอ่าวไทยก็คือส่วนที่เป็นอ่าวรูปตัวกอไก่ บริเวณปากแม่น้ำเจ้าพระยาที่เรียกว่าอ่าวกรุงเทพ หรืออ่าวประวัติศาสตร์รูปตัวกอ พื้นที่อ่าวไทยทั้งหมด 300,858.76 ตารางกิโลเมตร 2 ใน 3 ส่วนเป็นเขตแดนของประเทศไทย ซึ่งรวมทะเลอาณาเขตวัดจากชายฝั่งที่ไกลที่สุดออกไป 12 ไมล์ทะเล และเขตเศรษฐกิจจำเพาะวัดออกไป 200 ไมล์ทะเล รวมเป็นพื้นที่ในความรับผิดชอบของประเทศไทย 202,676.20 ตารางกิโลเมตร เท่ากับ 66.70% ของพื้นที่อ่าวไทยทั้งหมด และหมู่เกาะอ่างทองจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นหนึ่งใน 18 จังหวัดชายฝั่งทะเลอ่าวไทย เป็นหนึ่งใน3จังหวัดอ่าวไทยตอนกลาง รวมกับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และชุมพรแล้ว ก็มีชายฝั่งทะเลรวม 661 กิโลเมตร หรือ1ใน3ของชายฝั่งทะเลอ่าวไทยทั้งหมด และสุราษฎร์ธานีก็มีเกาะสมุยและหมู่เกาะอ่างทอง เป็นหัวใจของพื้นที่ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เป็นแหล่งมรดกทางธรรมชาติอันงดงามในอ่าวสยาม อ่าวไทยตอนกลางมีระบบนิเวศและทรัพยากรทางทะเลที่แตกต่างไปตามพื้นที่ ปากน้ำปราณบุรี ประจวบคีรีขันธ์ มีป่าชายเลนอุดมสมบูรณ์ อ่าวทุ่งคา สวีของชุมพร และอ่าวบ้านดอนของสุราษฎร์ธานี มีแนวปะการัง หญ้าทะเล แหล่งอาหารของพยูน แหล่งวางไข่ปลาทู ชายหาดบางแห่งเป็นที่วางไข่ของเต่าทะเล พยูน โลมา ปลาวาฬรูด้า ฉลามวาฬ หอยมือเสือ จะหาได้ในบริเวณอ่าวไทยตอนกลางนี้ ประเทศไทยทั้งในอ่าวไทยและทะเลอันดามัน มีเกาะต่างๆ รวม 936 เกาะใน 19 จังหวัด มากที่สุดอยู่ในจังหวัดพังงา 155 เกาะ ที่2คือกระบี่ 154 เกาะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีเกาะมากเป็นที่3 รวม 108 เกาะ และ 42 เกาะอยู่ในอุทยานแห่งชาติ หมู่เกาะอ่างทอง ความที่เป็นเกาะขนาดเล็ก เกาะกลุ่มอยู่ใกล้กันและเป็นเกาะหินปูน ชายขอบพื้นที่รอบเกาะต่างๆส่วนใหญ่จึงไม่มีหาดทราย ขอบเขาหินปูนจะตั้งฉากดิ่งจมลงสู่พื้นทะเลทันที ส่วนใหญ่แต่อดีตเกาะเหล่านี้จึงไม่มีผู้คนอยู่อาศัยมาก่อน สัตว์บนเกาะบนเขาก็มีไม่มาก ไม่เหมือนในป่าอุทยานแห่งชาติบนบกที่อื่นในประเทศไทย แต่ก็มี 4-5 เกาะที่มีขนาดใหญ่กว่า พอจะมีชายหาดทรายเป็นที่ราบแคบๆ พอมีแหล่งน้ำจืดไหลซึมออกมาตามอุโมงค์ภายในถ้ำยังประโยชน์ให้เกิดชุมชนอยู่อาศัยบนเกาะได้ เช่นเกาะวัวตาหลับ บนเกาะวัวตาหลับ จากผาจันจรัสเห็นหมู่เกาะอ่างทองทอดตัวอยู่เบื้องหน้า ลักษณะทางธรณีวิทยาหรือที่เรียกทางวิชาการว่าธรณีสันฐานของหมู่เกาะอ่างทองนั้น ส่วนใหญ่ประกอบด้วยหินปูน ส่วนน้อยที่เหลือเป็นหินทราย มองดูโดยรอบจึงเห็นเกาะเขาหินปูนสูงชัน หินปูนนั้นสึกกร่อนง่าย กาลเวลาผ่านไปหลายร้อยล้านปี ภูเขาหินปูนถูกน้ำท่วมกลายเป็นเกาะหินปูนและกัดกร่อนไปเรื่อยๆโดยวิถีแห่งธรรมชาติ ซึ่งเป็นประติมากรรมจากพลังคลื่นลมและน้ำผ่านกาลเวลา ให้มนุษย์ได้จินตนาการในรูปทรงที่ปรากฏต่อหน้าณวันนี้ วันที่โลกอยู่ในยุคเทอร์เชียรี ต่อกับยุคควอเทอร์นารี ย้อนหลังไป 65 ล้านปีถึง 2 ล้านปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ยุคที่สัตว์ดึกดำบรรพ์และไดโนเสาร์สูญหายไป เหลือแต่มนุษย์และสัตว์ที่วิวัฒนาการชีวิตที่เข้มแข็งดีกว่าชนิดพันธุ์อื่น คงดำรงชีวิตอยู่ จะอยู่ร่วมกันหรือจะอยู่อย่างเบียดเบียนทำลายกันแย่งชิงทรัพยากรกันและกันก็เป็นส่วนของพลังวิวัฒนาการ การประกาศจัดตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติเป็นมาตรการหนึ่งของมนุษย์ที่จะดูแลรักษาพลังแห่งวิวัฒนาการชีวิตและโลก ให้เป็นไปโดยธรรมชาติอย่างแท้จริง เกาะหินปูนทั้งหลายปรากฏต่อหน้าราวกับว่าจะผุดโดดขึ้นมาจากใต้ทะเล หินผารอบโขดเขาสึกกร่อนลงดิ่งทางตรง เป็นปุ่มเป็นหลุมสลับกับแท่งหิน เสียดแหลมพุ่งขึ้น เป็นภาพแปลกตา ราวกับยอดมหาวิหารแห่งธรรมชาติ บางแห่งเกิดเว้าเข้าภายในกลายเป็นถ้ำ เก็บสะสมความอับชื้นจากน้ำฝนจากเบื้องบนและน้ำที่ซึมซับขึ้นมาจากทะเลเบื้องล่าง ขอบชายเกาะยังไม่มีเวลามากพอสำหรับการเปลี่ยนแปลงชายฝั่งเป็นหาดทราย หมู่เกาะอ่างทองจึงยังสามารถคงความเป็นโขดเขาหินปูนที่ผ่านวิวัฒนาการมาไม่นาน ทางเหนือของเกาะวัวตาหลับ คือเกาะที่มีชื่อเรียกว่า เกาะแม่เกาะ และบนเกาะแม่เกาะนี้เองครั้งหนึ่งในบรรพกาล ด้วยกระบวนการแห่งพลังธรรมชาติ โขดหินแผ่นดินบนสันเขาหินปูน ค่อยๆถูกชะล้างกัดกร่อนผ่านกาลเวลา พลังกัดกร่อนจากน้ำจากฟ้าและแรงดันขึ้นจากน้ำใต้ทะเล ส่งผลให้แผ่นหินและผืนดินยุบตัวลงในที่สุด แล้วกลายเป็นหลุมลึกขนาดใหญ่กลางภูเขา ข้อสันนิษฐานที่ว่านี้ ถือเป็นแนวความคิดวิเคราะห์เชิงวิชาการณปัจจุบันนี้ และนักธรณีวิทยายังคงศึกษาหาเหตุกำเนิดของหลุมเหนือบ่อน้ำขนาดใหญ่บนเกาะแม่เกาะนี้ต่อไป หลุมใหญ่บนเกาะแม่เกาะนี้ มีชื่อเรียกว่าทะเลใน จากสภาพที่เป็นเหมือนทะเลสาบน้ำเค็มที่แวดล้อมไปด้วยภูเขา จึงเหมือนกับจะเป็นทะเลสาบที่ถูกปิดด้วยภูเขาที่แวดล้อม แต่ที่จริงแล้วมิได้ถูกปิดสนิทจนเป็นทะเลสาบอย่างที่อาจจะเข้าใจกัน พลันเมื่อเดินมาถึงและพบเห็น ทะเลในบนเกาะแม่เกาะ มีทางน้ำทะเลไหลเข้าออกได้ตลอดเวลา ระดับน้ำในทะเลจึงคงระดับอยู่ได้อย่างสม่ำเสมอ ทะเลในมีรูปเป็นวงรี อาจจะดูให้คล้ายรูปหัวใจหรือใบโพก็ได้ มีขนาดเนื้อที่ 41 ไร่ วัดเส้นผ่ากลางมีความกว้าง 250 เมตร ยาว 350 เมตร ลึกประมาณ 7 เมตร สำนักอุทยานแห่งชาติทำสะพานทางเดินบนสันเนินเขา ให้ผู้มาเยือนได้เดินไปชมทะเลใน ดูน้ำใสสงบสีเขียวมรกตได้อย่างสะดวก
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ไม่น่าแปลกใจเลยใช่ไหมล่ะคะที่สถานที่แห่งนี้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติทางทะเล ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั่วโลก ให้มาสัมผัสและเยี่ยมชม ถึงแม้ว่าพืชพันธุ์และสัตว์ต่างๆนั้นนะคะ จะไม่ได้มีมากมายเท่าไหร่นัก หากเทียบกับอุทยานแห่งชาติในภาคอื่นของประเทศไทย แต่ที่นี่ก็ถือเป็นอุทยานแห่งชาติทางทะเล ที่มีความหลากหลาย และมีความงดงามมากเลยทีเดียวค่ะ การได้ไปสัมผัสบรรยากาศเหล่านี้ด้วยตนเองนะคะ ก็ถือเป็นสิ่งที่ควรค่าอย่างยิ่งเลย คุณผู้ชมท่านใดนะคะ ได้ไปสัมผัสกันมาแล้ว ก็อย่าลืมมาอวดภาพถ่าย และความประทับใจกับพวกเราด้วยนะคะ ในครั้งหน้าเราก็ยังอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองกันเช่นเคยค่ะ เราจะพาไปสำรวจมรดกทางธรรมชาติแห่งนี้กันต่อ ไปดูกันว่าในบริเวณหมู่เกาะแห่งนี้จะมีสัตว์น้อยใหญ่ชนิดใดบ้างที่อาศัยอยู่ รวมทั้งพืชพันธุ์ที่พบในบริเวณเกาะต่างๆ แห่งนี้อีกด้วย อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ กับรายการเปิดโลกสีเขียวตอนอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองค่ะ มาร่วมสร้างสังคมวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาชาติอย่างยั่งยืนไปพร้อมกันนะคะ วันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ